กราบเรียนท่านพิพิธอเนกนิธินะครับพี่บี แล้วก็ผู้บริหารของ kbank ทุกท่านนะครับท่านดรกลินท่านดรบุรินทร์นะครับที่ รวมไปถึงผู้บริหาร จากภาคเอกชน ทั้งสถาบันวิจัยสถาบันวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัย นะครับ ที่วันนี้มาร่วมงานกันทุกคน ผมต้องขอขอบคุณ kbank จริงๆนะครับที่จัดงานแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ตั้งหัวข้อได้ เหมาะสมมาก ถูกที่ ถูกจังหวะถูกเวลา นะครับ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ย ผมว่าวันนี้เราพูดกันจน มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าใจดีอยู่แล้ว ทั้งการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ ทั้งการเปลี่ยนแปลงด้วย การถูก disrupt โดยเทคโนโลยี และที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ก็คือภูมิรัฐศาสตร์ เรื่องการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น ทั้งแรง ทั้งเร็ว แล้วก็เกิดสภาวะที่ เราไม่สามารถ คาดการณ์ได้อย่างแม่นยำเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับประเทศไทย กับสภาพสภาวะเศรษฐกิจของโลก วันนี้ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะครับ ยิ่งเป็น สำคัญที่เราต้องมาคุยกันนะฮะในเวลานี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงเป็น สำคัญมาก แต่จะเกิดขึ้นได้ ผมก็ต้องเรียนตรงไปตรงมาว่าการที่เราเดินสายออกไปมีการพูดคุยมีการตั้งกรอบเจรจามีการทำ commitment เอ็ม โอ ยู กับเครือข่ายกับประเทศต่างๆเนี่ยนะฮะมันไม่เพียงพอครับ สำคัญวันนี้ก็คือเรื่องของการ action ของการ call action เพราะ commitment ที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นการ ให้ commitment ปากเปล่าแล้วไม่ทำอะไรไม่เริ่มทำอะไรสักทีหนึ่งเนี่ยนะฮะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันก็ไม่เกิดขึ้น แล้ว สภาวะแบบนี้ยิ่งเป็นสภาพบังคับที่เราต้องเปลี่ยนแปลง ผมเลย ขอ commit กับไทย ซี บี เอ็น นะครับ ว่า White Paper ที่ได้มาเมื่อสักครู่เนี่ยผมจะนำไปอ่านเองดูเองสังเคราะห์เอง แล้วเรื่องที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมทางรัฐบาลสามารถรับไปดำเนินการทำต่อได้เนี่ยนะครับจะทำให้ พยายามจะทำให้ครบหมดทุกเรื่องเลย เพราะส่วนใหญ่ เมื่อกี้ยังคุยกันปกติ ใน เวลาส่ง paper นะฮะเราก็จะตื่นเต้นมากตื่นตาตื่นใจกับการประชุมกับการเจอกันในครั้งแรกกับการอ่านข้อมูลในครั้งแรก แต่ปรากฏว่า สองปีผ่านไปสามปีผ่านไปสี่ปีผ่านไปเราก็ยังตื่นตาตื่นใจกับเรื่องเดิมๆเพราะเราไม่เคยทำอะไรกับมันเลยนะครับ ปีหน้ามาอีกสองปีมาเนี่ย white paper อย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่รัฐมนตรี เพราะฉะนั้นสำหรับรัฐมนตรีเอกนัฏเนี่ยนะฮะในเวลาที่ผมมีนะครับสิ่งที่ผมรับมาผมจะทำให้เต็มที่ และผมก็ยืนยันว่า ในฝั่งของกระทรวงอุตสาหกรรมในฝั่งของรัฐบาลเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะฮะผมไปหลายเวทีทั่วโลกเนี่ย ไปพูดเรื่องความยั่งยืนไปพูดเรื่อง commitment ของรัฐบาลกับเรื่องสิ่งแวดล้อมควบคู่กับเศรษฐกิจแล้วการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเกิดขึ้นซึ่งหลายประเทศก็ เอ๊ะทำไมส่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมไป ทำไมไม่ส่งรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์รัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมไปพูดไปคุย แต่ผมเนี่ยยืนยันว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศผู้ผลิต เพราะฉะนั้นทั้งเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องเริ่มต้นจากความรับผิดชอบของผู้ผลิต ก็จะเห็นว่าในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับตัวผมเองแล้วผมไม่ใช่ทำงานเพียงลำพังไม่ใช่อาศัยแต่ฟังก์ชันของกระทรวงเท่านั้นเราทำงานควบคู่กับหน่วยราชการอื่นๆด้วยเนี่ย เราก็ให้ความสำคัญ กับเรื่องความยั่งยืน ซึ่งอย่างที่บอกแล้วส่วนผสมสำคัญคือเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมหลายท่านก็จะเห็น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการปล่อยมลพิษมลภาวะ ผ่าน ยานยนต์นะฮะมาตรฐานยูโรห้า ก็ถูกบังคับใช้สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรถทุกคันที่ออกผลิตเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลต้องเป็นไปตามมาตรฐานยูโรห้าการปล่อย มลภาวะไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับถ้าเทียบ ฐานเดิมยูโรสามยูโรสี่เนี่ยลดลงห้าเท่าถึงสิบเท่ารวมไปถึงก๊าซอื่นๆด้วยนะครับส่วนรถเบนซินเนี่ยก็เป็นมาตรฐานยูโรหก เราก็มีการมาตรฐานเพื่อให้รถที่ผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ยต้องมีเกณฑ์ในการปล่อยมลภาวะที่น้อยลง เราไปถึงภาคเกษตรกรรม เพราะว่ามีพืชเกษตรตัวหนึ่งที่กระทรวงอุตสาหกรรมดูแลอยู่นะครับถ้าท่านใดยังไม่ทราบก็คืออ้อย เรามีพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทรายที่ให้อุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นตัวนำภาคเกษตรกรรม เราบริหารจัดการร่วมกันระหว่างเกษตรกรที่ปลูกอ้อยผลิตอ้อย นะครับแล้วก็โรงงานน้ำตาล ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรา รณรงค์เรื่องการลดอ้อยเผา เพราะว่ามลภาวะโดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแล้วก็ก๊าซต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งซึ่งหลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นส่วนใหญ่มาจากการเผาพื้นที่ทำเกษตรในที่โล่ง โดยเฉพาะอ้อย เพราะเรามีเรามีปัญหาเกษตรกรก่อนที่จะไปเก็บอ้อยเนี่ยถ้าใช้แรงงานก็ต้องเผาใบออกก่อน เพื่อที่จะเข้าไปเก็บตัวต้นอ้อย นะครับหรือแม้กระทั่ง เอารถเอาอุปกรณ์ไปตัดอ้อยสด ออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย นะครับพ่นใบออกมาอยู่บนแปลง ยังมีการไปเผาหลังเก็บเกี่ยวเลยทั้งเผาก่อนทั้งเผาหลังเนี่ย ปีที่ผ่านมาด้วยความ เข้มงวดของกระทรวงเราทำความร่วมมือแล้วเราประกาศออกไปชัดเจน อย่าบอกว่าผมโหดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมี เวลาเราประกาศอะไรออกไปเราก็ต้องมีคอมมิชเมนต์นะครับโรงงานที่มีปัญหาก็ถูกปิดชั่วคราวไปสองโรงจนกระทั่งปีที่ผ่านมาการรับอ้อยเผาจากโรงงานน้ำตาลเนี่ยนะฮะลดลงเป็นประวัติศาสตร์ต่ำที่สุดเป็นประวัติศาสตร์จากเดิมรับอ้อยเผาสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราลดปริมาณอ้อยเผาที่เข้าสู่ระบบไป เป็นสิบกว่าล้านตัน save การเผาในพื้นที่โล่งเนี่ยถ้าเทียบบัญญัติยางเนี่ยล้านกว่าไร่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก ล้านไร่นะครับถ้าเราเทียบกำลังการผลิตจากจำนวนตันที่เราลดลงไปเนี่ย ก็ save เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ไปพอสมควร เรื่องภาคอุตสาหกรรมผมว่าทุกท่านทราบดีนะครับสำหรับผมเนี่ยให้ความสำคัญมากตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐมนตรี ในเรื่องของการจัดการกับพวกกลุ่มอุตสาหกรรมหรือธุรกิจศูนย์เหรียญ ซึ่งโดยปกติเราจะเข้าใจว่าอุตสาหกรรมหรือธุรกิจศูนย์เหรียญเนี่ย จะสร้างปัญหาในเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจ เข้ามาทำธุรกิจนะครับเป็นทุนต่างด้าวหมดจ้างงานต่างด้าวหมด บางเจ้าได้ บี โอ ไอ ไม่เคยเสียภาษีให้กับประเทศไทยเลยวัตถุดิบที่ซื้อมาที่ใช้ก็มาจากต่างด้าว แล้วเดี๋ยวนี้ใน service ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นร้านอาหารเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นของเนี่ยตอนนี้มาเป็นต่างด้าวศูนย์เหรียญเป็นทั้งกระบวนการ เข้าไปจัดการ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจเท่านั้นครับ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยต่อชีวิตทรัพย์สินของประชาชนแล้วเป็นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมด้วย เพราะ ผมบอกได้เลยทุกครั้งเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มธุรกิจหรืออุตสาหกรรมศูนย์เหรียญที่เราเข้าไปพบที่เราเข้าไปปราบที่เราเข้าไปจัดการเนี่ย นะครับ โรคหนึ่งไม่ มันไม่ใช่แค่โรคของการสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่มันมีอาการของการทำลายสิ่งแวดล้อมและมีผลกระทบต่อความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนด้วย คุณทำศูนย์เหรียญคุณลด จะบุกส่วนแบ่งการตลาดก็ต้องลดต้นทุน วิธีการลดต้นทุนที่ดีที่สุดหนึ่งคือลดคุณภาพเราก็จะเห็นปัญหาว่าถ้าเอาล้อยางที่ตกคุณภาพไปใช้รถชนเกิดอุบัติเหตุขึ้นถ้าเอาสายไฟตกคุณภาพไป ร้อยในบ้านของคุณเนี่ยบ้านก็ไฟไหม้ ถ้าเอาวัสดุก่อสร้างเอาเหล็กเอาปูนที่ต่ำมาตรฐานไปสร้างอาคารก็เสี่ยงที่จะทำให้ ตึกถล่มแบบสตง นั่นคือปัญหาทางคุณภาพ แล้ว ปัญหาหลักก็คือคนที่ใช้เนี่ยไม่ได้เป็นคนซื้อครับ ท่านก็ไม่ทราบว่าที่บ้านของท่านเนี่ยใช้เหล็กยี่ห้ออะไรใช้สายไฟยี่ห้ออะไรผู้รับเหมาเป็นคนซื้อผู้รับเหมาไปซื้อมาเผลอๆก็ไม่รู้เพราะ สินค้าเหล่านี้มีมอกติดอยู่ทั้งหมดผมก็เลยต้องรื้อระบบการออก มาตรฐานหรือมอกใหม่ทั้งหมดเลยตั้งแต่ระดับคณะกรรมการมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมตอนนี้ประชุมกันทุกสัปดาห์ทุกสองสัปดาห์หรือระบบการออกมาตรฐานการทำ Market Surveillance เพื่อที่จะ ให้ทุกคนมั่นใจว่าคุณภาพเนี่ยนะครับมีความสม่ำเสมอสำหรับสินค้าที่มีมอกแต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ พวกนี้ลดต้นทุนเนี่ยนอกจากทำร้าย ชีวิตของประชาชนด้วยความลดเรื่องความปลอดภัยแล้ว ยังมีเรื่องสิ่งแวดล้อมอีกเพราะไม่มี กลุ่มธุรกิจเหล่านี้จะไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมหรือสิ่งแวดล้อมเลยจะใช้วิธีที่ถูกที่สุดในการจัดการกับของเสียและไม่สนใจใยดีว่า กระบวนการผลิตของเขาเนี่ยใช้เตาหลอมเก่า ใช้เตาด้อยคุณภาพผลิตมลภาวะออกเข้าสู่ชั้นอากาศเท่าไหร่ แล้วหลายธุรกิจเป็นธุรกิจเถื่อนไม่มีใบอนุญาตด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราไม่เคยรู้เลยว่าตกลงอากาศพิษที่เราสูดเข้าไปเนี่ย มาจากคนเหล่านี้ตั้งเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ไป ตั้งโจทย์ไม่ถูกสักทีหนึ่งเดี๋ยวบอกว่าเป็นรถยนต์เดี๋ยวบอกไปเผาพืชเกษตรปรากฏว่า ไปดูดีๆนะครับอาจจะออกมาจากเตาหลอมของโรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตไม่มีตัวตนเป็นโรงงานผีอีกไม่รู้กี่โรงเมื่อวานนี้ก็ปิดไปที่ไปอีกหนึ่งโรง ที่ชลบุรี นะครับ เพราะฉะนั้นเราให้ความเข้มงวดกับเรื่องนี้มากทั้งออกปราบออกจับกลุ่มทุกกลุ่มธุรกิจศูนย์เหรียญล่าสุดเหล็กบริษัทซินเกอร์หยวนที่ใช้เตา ไอ เอฟ เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องสินค้าด้อยคุณภาพยังไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมพรบวัตถุอันตรายนะครับทางกระทรวงส่ง ข้อหาไปให้ ดี เอส ไอ โดนทั้งหมด หนึ่งพัน กับ สิบหก คดีนะฮะก็คูณเข้าไปว่าถ้า ทำผิดจริงจะต้อง โดนเท่าไหร่นะครับ เราให้ความเข้มงวดทั้งเรื่องของมลภาวะผ่าน ยานยนต์ทั้งเรื่องภาคไปถึงภาคเกษตรแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมเข้มงวดมาก แต่ผมเรียนอย่างนี้ครับหลายคนเนี่ยก็กังวล ว่าถ้าทางกระทรวงอุตสาหกรรมทางรัฐบาลเข้มงวดขนาดนี้เนี่ยมองว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นต้นทุนมันเป็นคอส แต่ผมขอ ปรับทัศนคติใหม่นะครับทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการ ผมไม่มองว่าเป็นเป็น ต้นทุนอย่างเดียวแต่ผมมองว่าเป็นการลงทุน โดยเฉพาะในสภาพการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขณะนี้เราถูกบังคับให้ต้องปรับตัวเปลี่ยนตัว นะครับ เราก็ต้องมีการลงทุน กับสิ่งเหล่านี้เพราะต่อไปเนี่ยเรื่องความยั่งยืนก็จะเป็นเกณฑ์ใหม่ที่ทุกคนจะต้องเผชิญ แต่มันไม่ใช่เป็นเกณฑ์ที่เราต้องเผชิญอย่างเดียวผมยังมองว่าเป็นขีดความสามารถที่เราต้องเพิ่มขึ้นแล้วถ้าเราทำได้เราทำได้เร็วเนี่ยประเทศเราก็จะสามารถสร้างห่วงโซ่อุปทานสร้าง พัฒนาภาคอุตสาหกรรมให้กลับมาฟื้นฟูกลับมาให้มีความแข็งแรงให้เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หลักที่จะใช้ขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศได้เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหาของเราคือเราเห็นตัวเลขการ ลงทุนการลงทุนที่เพิ่มขึ้น เอฟ ดี ไอ เพิ่มขึ้นการส่งออกก็ดูดีเอ๊ะทำไมทั้งลงทุนเข้ามาทั้งการส่งออกผลิตของส่งออกตัวเลขดูดีหมด แต่ปัญหาวันนี้คือร่างกายของเราเนี่ยนะฮะระบบลำไส้มีปัญหา เม็ดเงินลงทุนเข้ามาหรือผลิตของส่งออกไปเนี่ยสารอาหารดีๆไม่ถูกเก็บเข้ามาในร่างกายของระบบเศรษฐกิจของประเทศเลยฮะเป็นศูนย์เหรียญหมด นะฮะแล้วศูนย์เหรียญที่ทำร้ายชีวิตแล้วศูนย์เหรียญที่ทำลายสิ่งแวดล้อมไปด้วยเนี่ยนะครับเราก็ต้องปรับ เราก็ต้องออกเกณฑ์ใหม่ทั้งออกปราบปรามทั้งรื้อระบบใหม่ในสมอผมพูดแล้วในส่วนของ การจัดการของเสียก็กำลังจะมีการออกกฎหมายใหม่ แต่สิ่งที่สำคัญที่ผม กำลังจะใกล้หมดเวลาก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ว่า ทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เรื่องของต้นทุนมันเป็นเรื่องของ การลงทุนไปสู่มูลค่าใหม่ๆเพราะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นโอกาสหมดนะฮะอย่างเรื่องอ้อยเนี่ยคนคิดว่าผมไปปิดโรงงานน้ำตาลผมลดอ้อยเผาลงเนี่ยแต่จริงๆแล้วเรากำลังเดินหน้าไปสู่อุตสาหกรรม ไบโออุตสาหกรรมกรีนที่มีมูลค่าสูงเกษตรกรมาคุยกับผมบอกขอให้กระทรวงพาณิชย์ขึ้นราคาน้ำตาลผมบอกว่าเอาอย่างนี้ครับอย่าบอกว่าขึ้นราคาน้ำตาลถ้าบอกว่าขึ้นราคาน้ำตาลเนี่ยคนกรี๊ดแน่นอนเดี๋ยวไปซื้อน้ำตาลราคาแพงขึ้นบอกเอางี้สิครับ เราลดอ้อยเผาได้กระบวนการผลิตกระบวนการเก็บเกี่ยวเนี่ยเรามีคุณภาพมากขึ้นให้มีการกำหนดน้ำตาลคุณภาพใหม่ น้ำตาลสีเขียว น้ำตาลคุณภาพใหม่นี้ไม่ใช่หวานกว่าปกติครับแต่เป็นน้ำตาลที่กระบวนการผลิตและเก็บเกี่ยวเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมถ้ามีคุณภาพพิเศษแบบนี้ค่อยไปขอราคาใหม่ราคาใหม่ก็คือราคาที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย นะฮะเราก็ พยายามไปทำเรา จากที่ผ่านมาเราต้องใช้เงินเกือบหมื่นล้านทุกปีเนี่ยไปชดเชยให้เกษตรกรทำอ้อยสดเพื่อจะส่งเข้าโรงงานน้ำตาลเนี่ยเราก็ปรับระบบใหม่หมดนะครับแทนที่จะไปเผาใบในที่โล่ง ก็สนับสนุนเอาอุปกรณ์ไปเก็บใบซะส่วนหนึ่งไถกลบเข้าไปเป็นอินทรีย์วัตถุในดินอีกส่วนหนึ่งเก็บไปส่งโรงงานน้ำตาลไปผลิตไฟฟ้า แล้วก็ ตั้งโควต้ารับซื้อไฟใหม่ ไม่แพงไปกว่าเดิมนะครับ แต่ลด พี เอ็ม สองจุดห้า เกษตรกรมีรายได้เสริมอีกนะครับ เรื่องกากอุตสาหกรรมที่จะออกกฎหมายใหม่ขึ้นมาเนี่ยมีความเข้มงวดในเรื่องของการจัดการของเสียการปล่อยมลภาวะทั้งหมด แต่อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยเราดูทั้งเรื่องของของเสียจากภาคที่ผลิตจากกระบวนการผลิตในภาคอุตสาหกรรม และอีกนัยยะหนึ่งเราก็ดูของดีที่หมดอายุด้วย นี่เป็นกฎหมายที่เอาหลายหลักการเนี่ยมาผสมอยู่ในกฎหมายฉบับเดียวกันนะครับ ถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยมีสองฉบับสามฉบับ แต่สิ่งเหล่านี้ในการที่เราเอาของเก่าของที่เก่าแล้วที่จะหมดคุณภาพหรือจะเป็นของเสียเนี่ยกลับมาใช้ใหม่เนี่ยนี่ก็คือเป็นหลักการของการทำ circular economy นะครับ สามารถเอาแบตเตอรี่แผงโซลาร์เซลล์ที่กำลังเข้ามาสู่ตลาดไทย ปริมาณมหาศาลจากกลุ่มธุรกิจรถ อี วี หรือจากการติดตั้งแผงโซลาร์เนี่ยเอามาใช้ใหม่ให้หมดก็เป็นอะไรครับ Urban Mining เราจะเอาอุตสาหกรรม อี วี เข้ามาเราจะเอาแบตเตอรี่เข้ามาผลิตในประเทศไทยแต่เราไม่มี rare earth เราไม่มี rare minerals เราไม่มีแร่ธาตุสำคัญ ถ้าเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ นี่ก็จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน หรือผมพูดไปก่อนหน้าไปจนถึงเรื่องพลังงานเลย เอาเกษตรกับอุตสาหกรรมมาบวกกันนะครับ ประเทศไทยเราสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ถูกก็กำลังแก้กฎระเบียบกติกาให้ติดง่ายขึ้น ผมทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอกฎหมายส่งเสริมในการใช้โซล่าต่อไปใครอยากติดที่บ้านติดที่โรงงานติดที่บริษัท ไม่ต้องไปขออนุญาต สี่ ห้า หก หน่วยงานใช้เวลาหลายปี แม้กระทั่งหน่วยงานราชการกันเอง สามารถติดตั้งได้อย่างเสรีนะครับแต่เราก็ทำแบบมีความรับผิดชอบเพราะเราออกกฎหมายพรบจัดการกาก ซึ่งครอบคลุมไปถึงขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็คือตัวแบตเตอรี่ด้วย แล้วทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการตั้งกองทุนอุตสาหกรรมยั่งยืนเข้ามา เก็บเงินจากผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ เช่นแบตเตอรี่แผงโซลาร์เซลล์เก็บมาใส่ในกองทุน แล้วเอาเงินกองทุนนี้กันไว้สำหรับไปจัดการไปบำบัดไปรีไซเคิลรวมไปถึงส่งเสริมให้ภาคธุรกิจโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะครับมีความสามารถในการทำผลิตที่เป็นสีเขียวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราทำหลายเรื่องนะฮะ ถ้าผลิตไฟฟ้าจากโซล่าในราคาถูกได้ ไม่สามารถผลิตได้ทั้งวัน เราก็ต้องมี reserve ไฟ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการ reserve ไฟเราใช้เป็นก๊าซธรรมชาติที่นำเข้ามาเกือบมาเป็นส่วนใหญ่เลย แต่เราก็มีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากใบอ้อย biomass หรือจากพืชผลการเกษตรที่สามารถนำไปสู่กระบวนการหมักออกมาเป็นไบโอแก๊สได้ปุ๋ยด้วย ได้พลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับ โดยเฉพาะพืชผลการเกษตรบางตัวที่เองก็ต้องปรับเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยเราไม่สามารถผลิตได้ถูกกว่าการนำเข้าอีก นอกจากปรับตัวตรงนี้แล้ว เราก็สามารถเดินหน้าสู่ สินค้าสู่ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่ามากขึ้น น้ำตาลถ้าเป็นคุณภาพสีเขียว เราก็ไปทำไบโอพลาสติก เราไปเจรจากับบริษัทผลิต ยานยนต์จากญี่ปุ่น ถ้าอยากจะรักษาเครื่องยนต์เอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วไปสู่ เครื่องยนต์สันดาปที่เป็นผสมเอาเรื่องไฮบริด plug-in hybrid ไปด้วยเนี่ย เชื้อเพลิงควรจะเป็น biofuel ควรจะเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพไหมนะครับเพราะว่าเป็น renewable ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเองก็มีศักยภาพที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาล หรือแม้กระทั่งปาล์มน้ำมันของเราเองเนี่ยไปเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพที่ใช้กับเครื่องยนต์พลังงานใหม่ ในอนาคตด้วยนะครับ นั้นผมก็ จะเรียนกับทุกท่านว่าเราทำหลายเรื่อง เรามี commitment เรามี action นะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยในการจัดการกับปัญหาในการเปลี่ยนแปลงในภาครัฐอย่างเดียวไม่พอครับ จะให้เราบังคับใช้กฎหมาย จะให้เราแก้กฎหมายอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ แต่ผมพูดไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านหลายคน ที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็น รัฐมนตรีที่ <laughs> ดูมอนิเตอร์ดูเสียงตอบรับจากโลกโซเชียลเยอะมากนะฮะแล้วก็ไปพูดคุยกับ ภาคเอกชนเยอะมาก หลายคนเนี่ยหนักใจว่ากฎหมายของเราไม่ศักดิ์สิทธิ์การบังคับใช้กฎหมายของเราไม่ศักดิ์สิทธิ์ ระบบของเราเนี่ย ผมยังพูดแซวอยู่เลยมันแปลกดีฮะ นักลงทุนจะมาประเทศไทยทำเรื่องดีๆทำถูกกฎหมายนี่ทำยากยาก one stop service ไม่มีอยู่จริงเป็น stop ที่มี S คือต้องไปหลาย stop ใช้เวลานาน แล้วก็มีความเสี่ยงสูง ไปก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า การตีความการบังคับการใช้ดุลพินิจเนี่ยทำให้ยากขึ้นไปทุกวัน แต่คนที่จะทำผิดกฎหมายเนี่ยมี stop เดียวครับ ไปเจอนายหน้าคนเดียวจ่ายคนเดียวที่เหลือเขาจัดการให้หมด แล้วมีความมั่นใจมากไม่มีความเสี่ยงเลย ไปถมที่ก่อนที่จะได้ใบอนุญาตด้วยซ้ำแล้วรู้เลยว่าตัวเองจะได้ใบอนุญาต นั่นคือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตั้งแต่การออกกฎหมายการจัดระบบใหม่ทั้งหมด แล้วผมก็มั่นใจว่าวันนี้ ผมก็ทำหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีที่สทรเหมือนกันนะฮะคือสนใจทุกเรื่อง ก็จะทำงานควบคู่กับหน่วยงานราชการ แล้วก็ไปถึงเอกชนไปถึงสถาบันวิจัย ไปถึงสถาบันวิทยาศาสตร์รวมไปถึงมหาลัยเนี่ยพยายามที่จะปรับปรุงระบบทั้งหมดนะครับ ก็ในวันนี้ดีใจมากที่ เราไม่ได้สู้เพียงลำพัง ยังมีแบงค์ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ต้องใช้ตังค์ แต่มีแบงค์ระดับ kbank ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และเห็นความสำคัญว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ต้นทุน แต่ พร้อมที่จะเป็นแหล่งเงินให้กับการลงทุน เพื่อจะสร้างมูลค่าใหม่ๆ เพื่อจะเพิ่มขีดความสามารถเข้าใจเรื่องแบบนี้ นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก แล้วตั้งหัวข้อไว้เนี่ยเรื่อง transition through turbulence ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากที่จะคุยกันในวันนี้นะครับ ผมหวังว่าหลายคนในการสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยในงานนี้ก็จะได้นำเอานวัตกรรมใหม่ๆ เอา solution ใหม่ๆเนี่ยไปใช้กัน แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ชื่อเป็นมงคลแล้วคือตัว Earth ต้องกระโดด แต่กระโดดอย่างเดียวไม่ใช่กระโดดขึ้นแล้วก็ลงมาเหมือนเดิมนะครับ ผมหวังว่าพวกเราทุกคนถ้ากระโดดพร้อมกันเนี่ยเรากระโดดขึ้นเสร็จแล้วเราอยู่สูงต่อไป <laughs> เราต้องยกระดับเราต้องดีขึ้นเรื่อยๆ เราต้องสูงขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันทุกเวลาทุกปีทุกปีครับ ก็ ผมขอขอบคุณนะครับทาง kbank ผู้จัดที่ให้เกียรติผมมาได้กล่าวปาฐกถาพิเศษ แล้วก็มาเปิดงานในวันนี้หวังว่าภารกิจของท่านจะประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จของท่านเนี่ยผมก็ได้แจ้งแล้วว่าจะนำมาเอามาปฏิบัติใช้ความสำเร็จของท่าน จะเป็นความสำเร็จของผม เป็นความสำเร็จของกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นความสำเร็จของรัฐบาล เป็นความสำเร็จของรัฐบาลกับเอกชน และในที่สุดเนี่ยผมก็หวังว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับจะทำให้เราสามารถฟื้นฟู ระบบเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเจริญ มีความเจริญก้าวหน้าเติบโต และที่สำคัญที่สุดก็คือเติบโตแบบยั่งยืนต่อไปครับกราบขอบคุณทุกท่านครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ